เปิดคลิปตุรกีเจอพายุหิมะถล่ม สุนัขจิ้งจอกยืนแข็งตาย ลาโดนน้ำแข็งเกาะขยับตัวไม่ได้ กรณีผู้ใช้ TikTok ในตุรกีได้โพสต์ภาพสุดสะเทือนใจ หลังจากที่จังหวัดกาเซียนเทปทางตะวันตกของประเทศ ประสบภัยพายุหิมะอย่างหนัก ทำให้สัตว์ยืนแข็งตาย โดยคลิปเผยให้เห็นสุนัขจิ้งจอกที่มันกำลังยืนตายในสภาพยืนแข็งนิ่งอยู่ท่ามกลางหิมะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพของฝูงลาที่กำลังยืนแข็งอยู่ กระทั่งมีชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งมันก็กลับมาขยับตัวได้ และมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งนี้อุณหภูมิได้ลดลงอย่างฉับพลัน และเกิดอากาศหนาวจัดในหลายจุดในภาคตะวันตกของตุรกี ซึ่งบางพื้นที่นั้นมีหิมะตกหนักที่สุดในรอบเกือบ เจ็ดสิบ ปี โดยอุณหภูมิลดลงแตะลบ สิบห้า องศาเซลเซียส ขณะที่ประชาชนจำนวนมากได้ติดอยู่ในรถยนต์ตามท้องถนน หลังจากเจอพายุหิมะถล่มอย่างหนัก ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ